สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องป๊อปไออีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย แป๊บนึง ก่อนที่จะเปิดกล้อง ใส่แมสแป๊บยังไม่ได้ใส่ <coughs> มา เปิดกล้องกันก่อน สภาพก็จะเป็นประมาณนี้ ทำไมกล้องมันมืดแบบนี้ ก็วันนี้เราก็จะมา เล่น Roblox อีกเช่นเคย ไป ไปกัน <coughs> เมื่อไหร่จะเข้า วันนี้เราจะมาเล่นเกมเกมแรกที่เรา เล่นกันนะครับ แล้วก็จะใช้ปืนเลย ปืนแรกที่เราใช้เลย อยู่ไหนวะ กันไฟอารีนาอยู่ไหนอ่ะ ไอ ผมอยากเล่นแมปแรกด้วยไง อืม แบบด่านแรกเลยอะแบบด่านหิมะน่ะอืม <sighs> รอ <coughs> loading ทำไม loading นานจังอ่ะ อะไร เฮ้ยด่านใหม่เหรอ เฮ้ย โอเคปืนแรกที่เราใช้ก็คือปืนนี้ ไปไปกันเลย เพิ่งเริ่มเหรอ หวัดดีวัยรุ่นหวัดดีวัยรุ่นหวัดดีอ้า เอาไว้ ไม่สนละผมจะเอาปืนปัจจุบันนี้แหละมา ใครเห็นก็ว่าตาย ฮิฮิ โป่งโป่งอะฮะฮะ ฮะ คิวอะไรอ่ะ ปืนนี้เลยละกัน หนู เอเคมันแบบ เราไม่หัวร้อนเราจะไม่หัวร้อนโดยเด็ดขาดเรามาเล่นให้คนดูดูนะป๊อปอาย เราควรจะไม่หัวร้อนนะ เฮ้ย แตก แตก เฮ้ย มันยิงแรงจังวะ ปุ้มปุ้มแป๊ก เออ ฮ่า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  เอาใหม่ดิ กี้ผมไปทางไหนนะทางนี้ใช่ไหม แล้ว เฮ้ยเลือดมันเหลือนิดเดียว จังหวะนี้โป้งโป้งโป้งแตก โป้งเฮ้ย goodbye ไปทุกคนเราไปเล่นบูฮาเว่นกันอย่างเช่นเคยดีกว่า ร้อยโลว่ะผมต้องใช้ร้อยโลอ่ะ ผมไม่มีร้อยโลอ่ะ ไม่ร่วมเซิร์ฟเวอร์ที่เต็มแล้ว เอาคนนี้แหละไป โอเค ดี ฮะ ทำไมตอนแรกผมเห็นแค่คนเดียวอะ นี่ตัวละคร ฮะฮะฮะ ทำไมไม่เห็นสีเสื้อผมหน่อยแย่ แม่ ตัวดำดำอะไรอ่ะ ฮันนี่ ทำอะไรอ่ะ เพื่อ โอเค ถ้าปีนบันไดโอเค นี่ รถที่ผมจะขับเลย คนหน่อยรู้ไหมทุกคน คันนี้ โอเค คันนี้แหละ แอมเดี๋ยว ผมขอปรับ ก่อนนะ ขอปรับแต่งก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปขับรถกันนะ ขอปรับก่อนนะ ก็ห้าห้าเอ้ย Skibidi ดองดองดองยี่ยี่ Skibidi ดองดองดีดี What the เออ ผมจะเอาอพาร์ตเมนต์ผมจะเอาอพาร์ตเมนต์ผมจะเอาอพาร์ตเมนต์ หลังนี้ โอ้ไม่อยากได้รถคันนี้แล้วอ่ะ ผมจะไปขับคันนี้ ตามแบบต่ำสุดๆอุ้ย ทำไม ทำไมมันต้องเป็นราชากล้องตก ปกติเขาจะมีแต่ราชาแบบราชาดวงกุดอะไรแบบเนี้ย <sighs> แต่ผมเป็นราชากล้องตก ต้องการปกป้องใช่ไหม มันไม่ ทำเพื่อ เป็นคนที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม เราจะเล่นแบบสมจริงกันดีกว่าไหมทุกคน เออ ดี แต่ผมขอขับรถที่มันไม่อลังการเกินไปนะ ไม่อลังการเลยคันเนี้ยไม่อลังการ แบบธรรมดา ล้อล้อล้อผมต้องหาล้อก่อน ล้อที่ผมจะใส่เลยก็คือล้อไหนดี อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา เอาอะไรดีวะทุกคน เดี๋ยวผมเลือกก่อน โอ้ มันก็สวยดีนะ โอ้ยทำไมมันนานอย่างนี้ทุกคน กดเรื่อยๆ จนกว่าจะหาเจอ อันที่เราอยากได้ อยู่ไหนหมด อันนี้ก็ได้ ผมจะทำเป็นแบบอยู่อพาร์ตเมนต์ หรือผมจะขับรถจี๊ปดีวะทุกคน เออ ผมว่าผมขับรถจี๊ปดีกว่า เปลี่ยนล้อที่มันไม่อลังการเกินไป ความรักที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ที่รักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไป ทูตสวรรค์ใช่ไหมพร้อมลูกสองสู้จนกว่าจะได้ใช่ฉันไม่แค่อะไรสู้สวรรค์ วันนี้ผมก็จะอยู่บ้านปกติเลยนะทุกคน ตอนนี้ สามทุ่มวันเสาร์ ผมจะเป็นอาชีพ ตำรวจ ใช่ ตำรวจ แต่ ตอนนี้ผมว่างอยู่ไง เออ ผมก็จะแบบอยู่บ้านไปก่อน เออ วันนี้วันเสาร์ไม่ทำงาน เออ บ้านตำรวจมันต้องเป็นแบบไหน เออ เราต้องทำให้เป็นแบบบ้านตำรวจ บ้านตำรวจต้องมีปืน ใช่ เป็นปืน มันคือปืน ติดติดอะปืน ปืนเราเอาไว้บนหัวนอนเลยเหรอ ก็ดีอยู่นะ เออ แบบนี้อะ ไม่เอา ตรงนี้อะ อืม ดี โอเค โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องติด อย่างอื่นอีกทุกคน เฮ้ย เอาไหนดีวะ ทีวี ใช่ ทีวี ทีวีเป็นสิ่งสำคัญ ติดตรงนี้นะ เฮ้ย เอา เอ้ย ได้แล้ว ตำรวจก็ขอมีโต๊ะเล่นเกมหน่อยนะ ตำรวจอยากเล่นเกมบ้าง แบบเวลาพักผ่อน เฮ้ย ฉันพร้อมจะสู้ต่อไป เฮ้ย ลบดิ เฮ้ย ทำไมมันไม่ลบอ่ะ อ้าว มันลบของผมออกมาหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย วางใหม่ก็ได้ วาง เออ ได้แล้ว แล้วเราก็จะมีทีวี ทีวี สูงไป สูงไป ประมาณนี้ โอเค แล้วก็เสื้อผ้า เราต้องมีเสื้อผ้า คน ตึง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  เปียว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  โอ้ยแล้วเราเราควรมีอะไรอีกไหมทุกคน เออที่ออกกำลังกายไหม แบบตำรวจก็ต้องออกกำลังกายเออ วางตรงนี้ดีไหม เปียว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  โอเค เรียบร้อย ผมก็จะมีโต๊ะกองไว้หน่อย แป๊ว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  โอเคก็น่าจะพอแล้วแหละแล้วเราก็ตกแต่งห้องซะหน่อย <sighs> เราควรเอาไหนดีอะทุกคน แป๊ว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 เมียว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  ตำนาน Free Fire ที่ถูกลืม Are you okay? ไฟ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 ใช่ผมลืมไฟไปได้ยังไง ผมจะ ให้มันอยู่ในนี้แหละ อืม ก็ อันนึง ไปอ่าได้โอเค อืมวันจันทร์ผมจะไปทำงานนะทุกคน วันอาทิตย์ตอนตีสาม ผมจะเริ่มทำงานตอน เขาเรียกว่าอะไรนะ ตอน แบบ ตีห้าเออ ก็จะนอนเล่นไปก่อน เปียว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  อืมดูอะไรดีอ่ะเออ อืมซึ่งกูจะดูนี่แหละ เพื่อเป็นบทเรียนของตำรวจ เฮ้ วันนี้ก็คือวันว่างๆของผม What the heck เฮ้ย จะปิดทีวีทำไม เฮ้ย เอ้ย ดูข่าวดีกว่า ทุกคนมันใกล้แบบ มันใกล้ตีห้าแล้ว ผมว่าผมจะไปอาบน้ำ ไม่ไม่ใช่ห้องนี้ดิ ผิดห้อง แววแววแวว แวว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  อาบน้ำอาบน้ำเอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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  แป๊บนึง แป๊ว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  ขอเปลี่ยนเสื้อแป๊บ แบบว่าผมวันนี้เลยนะทุกคน ขอหากางเกงแป๊บกางเกง ใส่ชุดนี้แล้วก็ เสื้อนี้ โอเค น้ำ โอเค โอ้ยตีห้าแล้วเนี่ยอ่ะป้าทุกคน ขอแต่งตัวก่อน แพ้ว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  แพ้ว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  แพ้ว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  แวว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  ทุกคน ผมลืมไปว่ะผมจะขับรถแบบนั้นไม่ได้ผมเป็นตำรวจ งั้นผมต้องขับรถคันนี้สินะ ได้เวลาออกโรงละ ได้เวลาออกโรง แแล้วถ้าผมจะ เฮ้ยผมปรับอะไรไม่ได้อ่ะ เอ๊ะเอ้ยแล้วถ้าเป็นรถตำรวจคันอื่นนะ แบบเช่นคันเนี้ย ปรับได้ไหม ไม่เอาอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบคันนี้เท่าไหร่ คันนี้ดีไหมทุกคนผมควรขับคันนี้ดีไหม แพ้ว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  เฮ้ยคันนี้ปรับได้ ผมว่าผมไปขับรถเก๋งเถอะ รถเก๋งอยู่ไหนวะเนี่ย คันเนี้ยเออ ขับคันเนี้ยดีที่สุดแล้ว ผมต้องเตรียมของให้ครบก่อนสิ ผมจะขาดอันนี้ไปไม่ได้แล้วก็ ปืนปืนปืน ปืนปืน เอ้ยแล้วก็อะไร อ่ะ วอใช่ ต้องมีวอ เต้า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  เต้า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  เต้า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  เต้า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  นี่ตอนนี้เลย แล้วผมก็จะเขียนป้ายบ้าน เฮ้ยไม่ใช่ บ้าน บ้านเอ้ย บ้านตำรวจ เฮ้ย บ้าน ตาม ตำรวจ ต้องอยู่ใกล้บ้านถึงจะทำได้ อ่ะ ได้ยัง ไม่เรียบร้อยโอเค และนี่คือสภาพตำรวจ เอาหนุ่มฟอ ผมจะปรับแบบต่ำสุดเลยทุกคน แพ้ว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  สกิบิดีดอบอ้าวมันเลยอ่ะ ผมกดเลยอ่ะ เอ้ยกดใหม่ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้อะเฮ้ย เอ้ย เอ้ย ได้ยัง ได้ยัง เออ ได้แล้ว เอาคันนี้เลยทุกคน โอ้ไม่ไม่ ไม่ไม่ ต้องแบบนี้ ใช่ใช่โอเคผมก็จะทำงานเลย ผมก็จะซื้อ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 หาของ เออมันมีอะไรผิดปกติไปหรือเปล่า อืม ก็ไม่มีอะไรนี่ อืม อืม อะไรผิดปกติไม่หรอ เพิ่ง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 ผมจะผมจะสมมุติเหตุการณ์นะว่าจะมีบ้านคนร้ายอะไรแบบนี้เป็นที่บ้านผมนั่นแหละเออประเด็น เฮ้ย มีเหตุการณ์ร้ายทุกคน ผมต้อง ไปแล้ว เออผมก็ยังสงสัยผมปรับ อะไรหรือเปล่าวะ ผมว่าแล้วทำไมมันไม่มีคนโทรหาผมผมลืมไปผมหาเซิร์ฟคนน้อย โอ้โหเสียง ผมว่าแล้วทำไมเสียง ผมว่าแล้วทำไมเสียงเกมผมเบา วืน แพ้ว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 เปิดปุ้ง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  เปลี่ยนเกมกันเถอะทุกคน เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเลยละกัน เกมในตำนาน แพ้ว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  แพ้ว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  โอ้โห คันนี้เหรอ เชด What the โอ้เสียงผมกลับมาอีกรอบแล้ว เออเออ เอ๊ะทุกคน เออเราไปเล่นเกมอะไรกันดี อะดาตีทิปไหมหรือไปเล่นเกมอื่น เออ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  มูฮาเวนนี่แหละทุกคน เราไปเล่นแมปปกติก็เถอะ นี่มันกลับมาอีกแล้ว ผมจะวนรอบนี้หนึ่งทีแล้วผมจะไปแล้ว เพราะว่า อ่าไม่รู้ผมก็อยากไปแล้วมันก็น่านานพอแล้วทุกคนอันนี้แหละ อุ๊ย เสียงรถสวยนะเนี่ย เสียงรถได้อยู่ แล้วผมก็จะไปแล้วนะทุกคน จะครบแล้ว ไม่นาน อืมโอเค เอ้ยยังไม่ไปดีกว่า กลัว ผมว่าผมจะขับรถคันเนี้ยยกล้อแล้ววนหนึ่งที เส้นนี้นะอ่าสี่สามสองหนึ่งไป โหช้ามากทุกคน ช้ามากโอเคผมไปดีกว่า บ๊ายบายครับอย่าลืมบ๊ายบายเอ๊ะเดี๋ยวก่อนที่จะบ๊ายบายเปิดกล้องดีกว่า บ๊ายบาย บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ โอเคก็บ๊ายบายครับ